ขณะที่หมู่พวกเขานั่งกินข้าวกินน้ำกัน มาดามเมืองโพก็ขอมาเลาะแถวนี้ก่อนนะคะ หมู่บ้านและก็วัดนะคะทุกคน สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ มื้อนี้มาดามเมืองโพก็อยู่บ้านโพนขาม เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน ประเทศลาวนะคะทุกคน ก็ถือว่ามาท่องเที่ยวนะคะ มาบ้านพี่เมืองน้องนะคะ ที่นี่ก็คือวัดโพนขามนะคะ แต่ก็บ่มีพระสงฆ์อยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่นได้มรณภาพไปแล้วนะคะ วัดแห่งนี้ก็เลยไม่มีพระสงฆ์มาสานต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ มาเบิ่งน้ำสร้างกันค่ะทุกคน ซูมเบิ่งก่อนนะคะ พูดนะคะ ความลึกนะคะ มีสายยางลงไปแต่ก็มีเครื่องปั๊มอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นสายเป็นสายอยู่นะคะ แล้วก็สิมีสายยางนี่ต่อเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ น้ำสร้างก็คือว่าลึกมากทีเดียวนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็สามารถต่อไปในหมู่บ้านอีกเทื่อนึงนะคะ หมู่บ้านก็ยังเป็นแบบธรรมชาติแบบที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศยามแลงนะคะ อากาศกำลังดีค่ะทุกคน บริเวณวัดก็คือว่าสะอาดสะอ้านนะคะ ฝุ่นก็จับบ้างนะคะ เพราะว่าพระสงฆ์เพิ่นก็บ่ได้อยู่แล้วนะคะ สอบถามชาวบ้านมาหน้าวัดเมื่อกี้นะคะ เพิ่นบอกว่าเจ้าอาวาสก็คือมรณภาพไปบ่โดนปานใดนะคะ ทุกคนอันนี้คือศาลนะคะ ศาลพระภูมิบ้านเฮานะคะ แต่ว่าที่นี่เขาใส่แบบลักษณะนี้นะคะ ที่มีตั้งอยู่นั่นก็คือว่าเอาไว้วางกับข้าวกับน้ำเวลาเฮาถวายเพิ่นว่านะคะ นี่ก็คือกุฏินะคะทุกคน ทุกอย่างยังดูดีนะคะ มาดามเมืองโพธิ์ก็ขออนุญาตถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ แต่อาจสิบ่ได้เว้าหยังหลายนะคะทุกคน เบิ่งชมภาพไปนำกันเนาะค่ะ รอบๆก็เป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านแห่งนี้ก็คือว่า ชาวบ้านอยู่กันเนืองแน่นทีเดียวนะคะ เด็กน้อยผู้เฒ่าผู้แก่วัยรุ่น หลายค่ะทุกคน อันนี้ก็คือศาลเจ้าที่เจ้าทางอีกที่หนึ่งนะคะ บ่เคยเห็นคือกันนะคะว่าศาลเป็นแบบนี้นะคะ มาดามเมืองโพธิ์ก็เพิ่งเห็นที่นี่เป็นที่แรกนะคะ ศาลเจ้าที่เจ้าทางค่ะทุกคน ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไปแล้วนะคะ สาธุสาธุค่ะ ขอให้ลูกอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะต่างบ้านต่างเมือง ต่างวัฒนธรรมค่ะ สิ่งที่เฮาบ่รู้จัก เฮาก็เคยเห็นแล้วนะคะ ขออนุญาตออกจากตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน นี่ก็มีศาลเจ้าที่เจ้าทางอีกหนึ่งที่นะคะ ไก่กะแล่นกันสนุกสนานมากเลยค่ะทุกคน นี่ก็สิเป็นที่ล้างจานนะคะ บ่ได้ถามผู้ใดนะคะ แต่ว่าเฮาสังเกตเฮาก็สิรู้นะคะ ว่าลักษณะแบบนี้ คืออิหยังนะคะทุกคนบ่ว่ากันเนาะค่ะ น้ำในตุ่มก็ยังมีอยู่นะคะ ห้องน้ำก็ยังใช้ได้ค่ะ มาดามเมืองโพก็ขออนุญาตออกจากวัดก่อนนะคะทุกคน
ทอดไก่งวง
ออกมาข้างนอกวัดแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็น ภายในหมู่บ้านแล้วนะคะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ชาวบ้านก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้นะคะ อีกประมาณจักหน่อยก็ใกล้ค่ำแล้วนะคะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินเต็มที่แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิเตรียมตัวเดินทางต่อนะคะ บรรยากาศเย็นๆนะคะทุกคน ไปหาที่พักก่อนค่ะ คืนนี้ยังบ่รู้เลยนะคะว่าสิพักที่ใดนะคะทุกคน ค่ำไหนนอนนั่นเด้อพี่น้อง น้องม้าค่ะ มาดามเมืองโพมาแบบนี้ก็คิดฮอดบ้านอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าก็อยากมาท่องเที่ยวนำเพื่อนนำฝูงนะคะทุกคน โดนๆจักได้มาทีหนึ่งพูนค่ะวัดที่เฮาไปเมื่อกี้นะคะ
ขอบใจเด้อ
ไปกันเด้อน้องลา ค่ะอยู่ดีมีแฮงนะคะ พ้อกันใหม่เด้อ ค่ะ
พ้อ พ้อกันอยู่ท่าอุเทนเด้อ
เบย ได้ได้ ตัวลาตัวลาอะไรไป
เมื่อก่อนเด้อ อย่าคิดฮอดข้อยเด้
<laughs> น้องมาแล้ว
ขอบคุณมิตรภาพในการเดินทางนะคะ พี่ๆน้องๆชาวลาวกะ น้ำใจไมตรีต่อเฮาดีดีนะคะทุกคน คลิปนี้มาดามโมโพขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโมโพเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ